ดุอาก่อนให้สลามที่หลายคนไม่ค่อยรู้ครับ มีกี่คนในที่นี้ครับที่คุณยังไม่รู้ว่าดุอาก่อนให้สลามมันสำคัญมากๆเลยในชีวิต และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าใครก็ตามนะครับที่อ่านดุอาก่อนให้สลามนะครับ ก่อนให้สลามนะ อัลลอฮ์จะตอบรับดุอาของเขา ซึ่งมันดีมากๆ และดุอานี้มันเปลี่ยนชีวิตผมอย่างสิ้นเชิง ตั้งแต่ผมอามันกับดุอาบทนี้นะครับ ทำให้ผมใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากๆ เรามาดูกันว่าดุอานี้คือดุอาอะไร ดูคลิปนี้ให้จบครับ นั่นก็คือ اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم โอ้อัลลอฮ์ ฉันขอความคุ้มครองต่อพระองค์ให้ห่างไกลจากอาซาบหรือบทลงโทษในนรก อัลลอฮ์ อันนี้والعياذ بالله من ذلك เราขอให้ห่างไกลมากๆเลย ومن عذاب القبر และอาซาบบทลงโทษในหลุมฝังศพทุกคนครับ ทุกคนจะต้องไปจุดนั้น ทุกคนตายไปจะต้องไปอยู่ในอาลัมบารซัค ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ตั้งแต่บนโลกใบนี้ครับ ให้เราห่างไกลจากอาซาบในกุโบร์ ومن فتنة المحيا والممات อันนี้ผมขอเน้นย้ำ และขอให้ห่างไกลจากฟิตนะห์การใช้ชีวิตและฟิตนะห์ของความตาย อัลลอฮุอักบัร ทุกท่านครับ ฟิตนะห์ในการใช้ชีวิตนี้สำคัญมากๆเลยนะ คือหนึ่งในฟิตนะห์ของการใช้ชีวิตคือเราไม่รู้ว่าเราจะเจออุบัติเหตุฉุกเฉินในชีวิตอะไรบ้าง เราไม่รู้ว่าเราจะเจอบททดสอบที่หนักอึ้งอะไรบ้าง ซึ่งฟิตนะห์หรือภัยพิบัติในช่วงของการใช้ชีวิตเป็นอะไรที่คาดไม่ถึง เป็นอะไรที่ไม่คาดคิดบ้าง หลายคนนะครับต้องอยู่กับสภาพแบบนั้นไปจนตาย โอ้โห เรื่องนี้นะอูซุบิลละห์ ผมขอให้ห่างไกลมากๆเลย และผมอยากทุกคนอามันดุอาบทนี้ด้วย และฟิตนะห์ของความตาย เราไม่รู้ว่าเราจะตายยังไง สภาพการตายของเราจะเป็นสภาพของการตายโหง ตายแบบคอขาดบาดตาย ตายแบบอนาถ ตายแบบน่าสงสาร ตายแบบน่ากลัว อัลลอฮุอักบัร อันนี้เราขอให้ห่างไกลมากๆเลยนะครับ ومن فتنة المسيح الدجال นั่นก็และฟิตนะห์ของดัจญาล อันนี้สำคัญมากยิ่งตอนนี้นะครับ เป็นช่วงของเข้ายุคของสัญญาณวันสิ้นโลกที่ใกล้เข้ามาอย่างมากมาย เราจำเป็นที่จะต้องขอดุอาให้ห่างไกลจากดัจญาล และอิทธิพลของดัจญาลก็คืออิทธิพลของการหลอกลวงของยิวในปัจจุบัน ดังนั้นดุอานี้ขอให้คุณอามันให้เยอะๆนะครับ อินชาอัลลอฮ์ มันทำให้เราใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยและประสบความสำเร็จทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้า ฝากกดคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ส่งต่อคลิปนี้กับใครหลายๆคนให้เข้ามาดูคลิปนี้ เพื่อที่เขาจะได้เอาความรู้ในคลิปนี้ไปประยุกต์ใช้ และสำหรับใครที่อยากจะพัฒนาตัวเองไปอีกเลเวลนึงในเรื่องของความรู้ด้านการเงิน ชีวิตอย่างมีความสุข ปลดหนี้สิน และยกระดับชีวิตของตัวเองไปอีกเลเวลหนึ่งนะครับ และค้นพบตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด ตอนนี้ผมมีคลาสสอนพิเศษนะครับ แบบออนไลน์ผ่าน Zoom นะครับ ทุกๆวันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ ขอให้คุณกดลิงก์เพื่อรับสิทธิ์เข้าเรียนฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ย้ำนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ และรับสิทธิ์ ให้คำปรึกษาฟรีจากผมอีกด้วย ตอนนี้มีลูกศิษย์ลงทะเบียนเกือบ 3,000 คนแล้ว ผ่านไป 3 รุ่น กำลังจะเข้าสู่รุ่นที่ 4 ดังนั้นใครที่อยากจะเรียนนะครับ ความรู้แบบเด็ดๆ ที่ผมไม่ได้สอนผ่านไลฟ์สดนะครับ ทางเพจเนี่ย ผมจะสอนแบบ Exclusive แบบส่วนตัวเลย คุณสามารถเรียนแบบเห็นหน้าผมเลย แล้วก็สามารถตอบโต้ได้ เราจะเรียนผ่าน Zoom ดังนั้นรับสิทธิ์ด่วนนะครับ รับจำนวนจำกัด ปกติคุณต้องลงทะเบียนเนี่ยในราคาหลักพันอยู่แล้ว แต่สำหรับคนที่ดูคลิปนี้ ให้สิทธิ์นั้นฟรีครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ดังนั้นลงทะเบียน กดลิงก์ลงทะเบียนด่วนนะ เดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับไปเพื่อเชิญคุณเข้าไปในกลุ่ม และเข้าเรียนฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ นะครับ หวังว่าเราจะได้เรียนกันและปลดล็อกตัวเองไปด้วยกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ